เหรียญ ยี่สิบ บาท นิกเกิล วาระที่ สิบสี่ เหรียญครบ หนึ่งร้อย ปี การพยาบาลไทย กับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกๆท่านกลับมาพบกันอีกแล้วกับซีรีส์เหรียญ ยี่สิบ บาทนะครับ นิกเกิล วันนี้มีอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสนใจนั่นก็คือเหรียญในวาระที่ สิบสี่ ครบ หนึ่งร้อย ปีการพยาบาลไทยนะครับ เหรียญที่ระลึกอันนี้นะครับ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบสอง มิลลิเมตร มีน้ำหนัก สิบห้า กรัมด้วยกันนะครับ มีการครบรอบวาระนะครับ วันที่ สิบสอง มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และมีวันที่ประกาศออกใช้งานนะครับ เหรียญวันที่ สิบสอง มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสาม เอ่อ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ เป็นวันเดียวกันเลยนะครับ ทั้งครบวาระแล้วก็มีการประกาศใช้ จำนวนการผลิตของเหรียญมีเพียง แปดแสน เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อยมีการผลิตที่น้อยมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสนใจในการเก็บสะสมเอาไว้นะครับ เรามาดูลวดลายของเหรียญกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาก ด้านหน้าของเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ กลางเหรียญมีพระรูปสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ บรมราชชนนีพระพันปีหลวง พินพระพักตร์นะครับ ไปทางเบื้องซ้าย ภายในวงขอบเหรียญด้านซ้ายมือนะครับ จะมีข้อความว่าสมเด็จพระศรีพัชรินทรา ด้านขวามือจะมีข้อความว่าบรมราชินีนาถนะครับ อันนี้คือด้านหน้าของเหรียญนั่นเอง เดี๋ยวผมจะให้เห็นนะครับ ถึงความงดงามความเงางามของเหรียญนะครับ อันนี้เห็นแบบใกล้ชิดนะครับ เดี๋ยวขอเปิดแฟลชนิดนึงนะครับ เพื่อให้เห็นตัวเหรียญนะครับ เหรียญแบบยูนซีจะเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ คือแทบจะไม่มีร่องรอยหรือลวด เอ่อ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนบริเวณเหรียญเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้นำเหรียญนะครับ ไม่ได้หยิบจับเหรียญหรือผลัดเปลี่ยนมือนะครับ ทำให้เกิดรอยของเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญหมุนเวียนทั่วๆไปนะครับ เราจะมักจะเห็นว่าแต่ละเหรียญน่ะนะครับ มีอาจจะมีคราบดำๆ มีความหมองคล้ำของตัวเหรียญซึ่งเกิดจากการหยิบจับนะครับ รวมถึงการนูนของตัวเหรียญเนี่ยอาจจะแบนนะครับ อาจจะนูนไม่ครบ อาจจะเห็นรูปทรงนะครับ ด้านหน้าด้านหลังไม่ครบนะครับ นั่นเกิดจากการใช้งานของเหรียญหมุนเวียน เพราะนั้นเหรียญที่ระลึกนะครับ เขาจึงไม่นิยมที่จะ หยิบจับนะครับบ่อยครั้งกันนะครับส่วนใหญ่จะเก็บเอาไว้แล้วก็จะไม่ทับกันด้วยนะครับเพราะว่าถ้าทับกันเนี่ยทรงนูนเนี่ย นะครับทรงนูนของเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยจะอ่าจะเสียหายได้ จะมีร่องรอยลวดลายได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมพลิกกลับ ไปให้ชมนะครับด้านหลังของเหรียญกันเลยดีกว่า นี่คือความงดงามนะครับความ เงางาม โอเค ด้านหลังของเหรียญนะครับ ดังที่ท่านเห็นอยู่นะครับกลางเหรียญมีอักษรพระนามาภิไธยย่อ สอเสือผอพึ่งนะครับภายใต้มงกุฎขัตติยราชนารี ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้าน ซ้ายมือนะครับ วงขอบเหรียญด้านซ้ายมือ จะมีลายช่อดอกไม้ นะครับ เป็นลายช่อดอกไม้และเลขบอกชนิดราคายี่สิบนะครับไทยเป็นเลขยี่ มีข้อความว่าบาทนะครับ ด้านบนมีข้อความว่าประเทศไทยด้านล่างจะมีข้อความว่าสิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยปีการพยาบาลไทยนั่นเอง เดี๋ยวจะเปิดแฟลชให้ชมกับความเงางามของตัวเหรียญกัน จะเห็นความเงางามนะครับของตัวเหรียญปรับโฟกัสก่อน อ่านี่ของตัวเหรียญ ความเงางามนะครับด้านหลัง